จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2564 รวม 23 ราย ที่หอประชุมพระราชทานรัชกาลที่ 8 โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา นายวิรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2564 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพิธี ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2564 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 โดยได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในราชกิจจานุเบกษา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นั้นสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประกอบด้วยชั้นปฐมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน 1 ราย และชั้นปฐมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน 22 ราย รวมทั้งสิ้น 23 ราย